สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับผม อยู่กับช่องพังดีวาเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ บรรยากาศหลังฝนตกนะครับผม วันนี้อากาศก็เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ จากเมื่อเช้าก็ตกมาปรอยๆ เปียกผ้าเหมือนกันครับผม นี่พ่อควาน ก็จะได้พาแม่ดีวา ออกจากที่ผูกนะครับผมเพื่อจะไปผูก ตามต้นไม้กลางวันนะครับผมเพื่อจะได้หลบแดด ในช่วงกลางวันนะครับ แต่วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะแดดหรือเปล่าเพราะครึ้มเหลือเกิน เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ มาแล้วครับ แม่ดีว่าไปกินน้ำครับผมอาบน้ำก่อนนะครับถึงจะเป็นที่ผูกได้นะครับผม เดินขมุมขมุมมาแล้วครับ พ่อควานก็จะพาไปผูกใต้ร่มไม้ครับผม กลัวกลางวันแดดจะจัดครับแต่วันนี้สงสัยจะอากาศจะเย็นสบายครับผม วันนี้พ่อควานก็ได้ต้นกล้วยใบไม้ต้นอ้อยนะครับผม ให้แม่ดีวาได้กินด้วยนะครับวันนี้เมื่อวานพ่อควานได้ไปซื้อมานะครับ ต่างซื้อต่างขอครับผม ดูแม่ดีวากินน้ำนะครับผม บรรยากาศเย็นๆอย่างนี้แม่ดีวาก็ไม่ค่อยชอบน้ำสักเท่าไหร่นะครับ ตกใจรถครับผม รถไถ คันเบอร์เลยครับ ก็จะกินน้ำครับผม ยังกินน้ำอาบน้ำเสร็จก็จะไปกินหญ้าต่อครับ ก็เป็นหนองน้ำสาธารณะที่เดิมครับผม วันนี้น้ำลดแล้ว น้ำก็บกมากเลยครับผม มากินน้ำก่อนนะครับ กินน้ำเสร็จก็จะได้ พาเดินออกกำลังกายไปที่ ผูกกลางทุ่งนู้นแล้วครับผม ใกล้ๆฝั่งน้ำมูล เพราะแถวนั้นจะมีต้นไม้อยู่บ้างนะครับผม ต้องหาต้นไม้ครับเพื่อไปถู อาบน้ำเสร็จเขาก็จะคันนะครับผม นอนลงนอนลงเร็ว นอนลงนอนลง สงสัยไม่นอนครับอากาศเย็นขนาดนี้ อาบน้ำทีไรไม่เคยเปียกหัวเปียกหลังสักทีครับคุณแม่ ไม่เคยอาบน้ำเปียกหลังสักที เอา อากาศเย็นครับวันนี้ตอนเช้านี่ เพราะฝนเพิ่งริน ตกไปได้หน่อยหนึ่งนะครับผม พ่อควานก็จะพา ไปกินหญ้าครับ เดี๋ยวเดินออกกำลังกายต่อไปนะครับผม เพื่อจะไปที่ทุ่งนานะครับ ก็ประมาณ เกือบครึ่งกิโลครับผม จากหมู่บ้าน ไปหาที่ปลูกนะครับ พ่อควานก็ได้เข็นหญ้าไปด้วยนะครับผมต้นกล้วย ต้นไม้ กับอ้อยนะครับวันนี้ เดี๋ยวพ่อควานปลูกเสร็จพ่อควานก็จะไปหาต้นอ้อยอีกวันหนึ่งนะครับผม เพื่อที่จะได้ให้เขาได้กินในวันต่อไปอีกนะครับ ตัวพ่อควานเองก็จะได้ทำธุระนะครับผมก็จะทำบ้านให้แม่ดีวาต่อนะครับ วันนี้เป็นวันพระนะครับผม วันโชควันลาภนะครับวันนี้ บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับผม ก็มีข้าวนาปรังด้วยนะครับ ทางข้างๆ ฝั่งทาง บรรยากาศดีมากเลยคุณแม่วันนี้ แต่ตอนสายๆ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ ถ้าอากาศร้อนๆ จัดๆ เนี่ยฝนจะตก ปีนี้ฝนมาเร็วมากเลยครับคุณแม่ ตั้งแต่พ่อควาญกลับมาจากทัวร์ ตกทุกวันเลยครับผม ลุงเพิ่งจะลงจากตลิ่งนะครับผม ก็อีกประมาณสัก 400 กว่าเมตรนะครับผม ก็จะถึงที่ผูกนะครับ ท้ายที่สุดก็ไม่มีอะไรมากนะครับคุณแม่ ก็ขอฝากคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านเลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ สับกระดิ่งสับตะไคร้ให้กับพังดีวาด้วยนะครับ ฝากติดตามช่องพังดีวาด้วยนะครับผม เป็นช่องเล็กๆ ก็ยังรอความเมตตาจากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอยู่นะครับ สวัสดีครับ